ตัดสินใจยากมากกว่าที่เราจะแบบมันพลิกบทบาทพอสมควรนะ
คือถ้ามองเป็นการแสดงผมว่ามันตัดสินใจไม่ยากเลยครับ มันดีมันฉีก
อืม
มันแตกต่าง เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราได้ทำงานดีๆออกมาอันหนึ่งแล้วมันก็ดังด้วยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยรู้สึกแบบเหมือนฟินทั้งสองด้านนะพี่
อืม
มันสนุกครับผมแล้วแบบเราได้เล่นบทที่ไม่เหมือนกับบทที่เราเล่นรอบที่แล้วเลย
ถูกชะตากันตั้งแต่วันแรกๆเลย
มันมีหลาย ๆ อย่างที่เรารู้สึกว่าเออมันเราเราก็ชอบอะไรคล้าย
มันคลิกกัน
ๆ กัน
อืม
หลายอย่างอยู่เหมือนกัน
ขอต้อนรับเจษไบเบิ้ลก่อนดีกว่า
สวัสดีครับเจครับน้องไบเบิ้ลสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมอ่า
ต้อนรับสู่แฉครับผม
ที่ผ่านมาสองคนที่มีผลงานด้วยกันคือโฟร์มินิท
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
เป็นไงบ้างที่ผ่านมาโฟร์มินิท
feedback เป็นไงบ้างน้องเจษตอนนี้กระแสตอบรับ
อืม
feedback ผมสำหรับผมคือดีมาก ๆ นะครับเพราะว่าซีรีส์ที่เราทำไม่ใช่ซีรีส์ที่แบบ
ฮะ
<coughs> เรื่องราวมันเหมือนซีรีส์อื่น ๆ หรือละครมันมันค่อนข้างจะจริง ๆ คือมันไม่ได้ดูเข้าใจง่ายขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับแล้วมันก็ซับซ้อนแต่ว่า
อืม
เอ่อกระแสตอบรับที่แฟนๆให้มาก็คือ มันดีมันฉีก
อืม
มันแตกต่าง เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราได้ทำงานดีๆออกมาอันหนึ่งแล้วก็มัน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 ก็ดังด้วยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยรู้สึกแบบเหมือนฟินทั้งสองด้านนะพี่
อืม
อืม
คือเราไม่ได้ทำงานที่แบบ เอ้ย อันนี้ดังชัวร์
อ่า
แต่เราทำงานที่แบบ
อ่า
เออ เราอาจจะเสี่ยงหน่อยใช่
ท้าทาย
เสี่ยงหน่อยว่าแบบเอ้ยคนมันจะเข้าใจปะวะ
ท้าทายนิดนึง
อ๋อ
แต่พอมันออกมาแล้วแบบ เออ คนชอบแล้วก็
แต่มันก็เสี่ยงสำหรับเจดพอสมควรนะเพราะจริงๆเจดก็เป็นพระเอกละครของช่องเราอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผม
แล้วก็มาผันตัวเองเป็นเล่นซีรีส์วาย
ซีว่า
นี่วายเรื่องแรกของเจษด้วย
ครับ
เรื่องแรกครับเรื่องแรกครับ
อืม
ตัดสินใจยากมากกว่าที่เราจะแบบมันพลิกบทบาทพอสมควรนะ
อ๋อ
ถ้าพูดตรงๆก็ก็มี ลังเลบ้างครับ แต่ว่าคือถ้ามองเป็นการแสดงผมว่ามันตัดสินใจไม่ยากเลยครับ
อืม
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 คือก็เราแค่ว่ามอง production ที่ดี บทที่ดี คู่แสดงที่ดี
อืม
อ่าฮะ
ก็ทีมที่ดีแค่นั้นเองครับ
อ่า
ไบเบิ้ลน่ะลูกเป็นไงบ้างกับโฟร์มินิท
ครับผม ผมคิดว่ามันเป็น มันสนุกครับผมแล้วแบบเราได้เล่นบทที่ไม่เหมือนกับบทที่เราเล่นรอบที่แล้วเลยแล้วแบบมันมัน
อืมครั้งที่แล้วมันเป็นไง
ครั้งที่แล้วมันเป็นแบบบทเวกัสในคินพอร์ตแบบมันจะเป็นแบบบทผู้ร้ายอะไรเงี้ยอันนี้เราเป็นเราเป็นพระเอกที่บอกว่าที่เราได้อ่า
อืม
ตัวเล็กตัวน้อย
อ่าไม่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 
<laughs>
เราได้แบบว่าแสดงเป็นตัวละครที่บอกว่าแตกต่างกันมากแล้วก็แฟนคลับเขาก็เขาก็ชอบที่บอกว่าเห็นความแตกต่างในแต่ละบทอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อจากเป็น
ใช่
อ๋อ
มาเฟียนี่จะเป็น นุ่มนิ่มหน่อยเงี้ย
<laughs> เป็นเด็กนักศึกษาคนหนึ่งใช่
ออนแอร์หน่อย
เป็นลูกคุณหน
อ่า
คนหนูใช่
อู๋
อะไรอย่างเงี้ยใช่
ลูกคุณหนู
อบทก็จะ soft นิดนึง
ใช่
ครับ
ใช่
นะฮะ
มีโอกาสร่วมงานกันสองคนก็บอกว่าถูกชะตากันตั้งแต่วันแรกๆเลย
จริงๆวันแรกๆนี่แทบไม่ได้คุยกันเลยครับจริงๆเราได้
เออ
อืม
ได้เจอกันเพราะว่าอาหารแมวคานิว่าเนี่ยแหละ
ใช่ครับผม
อืม
ใช่แล้วก็เอ่อพอได้รู้ว่าเล่นซีรีส์ด้วยกันก็หลังจากนั้นประมาณสักเป็นปีได้ครับ
อืม
แล้วก็มันก็เหมือนค่อยๆค่อยรู้จักกันมากขึ้น
อืม
ก็รู้ว่าไบเบิ้ลชอบอะไรไม่ชอบอะไรอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออมันมีหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่าเออมัน
อืม
มันคลิกกัน
เราเราก็ชอบอะไรคล้ายๆกัน
อืม
หลายอย่างอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ย
ก็คือชอบเลี้ยงแมวกันเนี่ยแหละ
อ่า
ชอบเลี้ยงแมวด้วย
ใช่ครับผม
อ่ามีอะไรบ้างเลี้ยงแมว
ชอบเลี้ยงแมวชอบ รถ
อ่ารถ
ชอบนาฬิกา
อ่า
ชอบเล่นเกม
อ๋อบอยทอย
ใช่
ก็แบบผู้ชายที่ผู้ชายชอบชอบกันแหละ
ใช่
ถูกต้อง
แต่ชอบอะไร
ใช่ใช่
ก็
คล้ายๆกันนั่นเอง
ใช่ใช่
คุยกันเรื่องเดียวกัน
ใช่ครับ
ฮะ
นะฮะ
แมวก็เลี้ยงกันคนละกี่ตัว
ผมผมเลี้ยงสี่ตัวครับผม
ผมสิบห้าแล้วครับ
โอ้โห
สิบห้า
โอ้ยเจมส์ห้า
อ๋อ
แต่
ตัวเลยวะ
ใช่พี่
ว่าจริงๆเขาเขาเขาชอบตอบแบบเขาตอบไม่เคยเหมือนกันสักทีเลย
เพราะว่ามันเพิ่ม
มันเพิ่มขึ้นเรื่อย
เขาบอกว่าบางทีก็สิบสี่บางทีก็สิบหกบางทีก็อันเนี้ย
ใช่มันมันเพิ่มใช่
มันมาจากไหนฮะเจษ
มันมันน่าจะเรียกพวกมาผมว่าครับ
อ๋อ
อืม
เอา
เหรอมันเรียกพวกมาเอง
ก็
ๆอ๋อเราไม่ได้ไปซื้อมาเหรอ
ก็คือไม่ได้ไปซื้อด้วย
ไม่ครับเป็นแมวจรหมดเลยฮะ
อืม
อ๋อเหรอที่เราเลี้ยงคือ
อ๋อเหรอ
ใช่
แมวจรหมดเลย
ใช่ใช่ครับ
ก็คือเข้าบ้านเรา
แล้วมันมาอยู่บ้านเรา
ก็
ก็เก็บไว้เลย
ก็เข้าบ้านมีทั้งเลี้ยงในบ้านเลี้ยงอยู่ในบริเวณรอบบ้านอะไรเงี้ยครับแล้วก็คือบางตัวมันก็เข้ามาแล้วมันก็ออกไป
อ่าฮะ อ่า
แต่เวลามันกลับมาใหม่มันไม่ได้กลับมาตัวเดียว
อ๋อมันมา
มันเรียก
พาเพื่อนมา
คู่
เพื่อน
ด้วย
มันพามาด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
อ๋อมาบ้านนี้ดีกว่า
มันเห็นว่าบ้านนี้มีมีอาหารอะไรเงี้ย
อ่า
อาหาร
อ๋อ
อ่าอ่า
อร่อย
มันทำมันก็จะชวนพวกมันมาด้วย
ใช่ ใช่
แล้วมีบางตัวมาปุ๊บแล้วเจ้าของตามมาไหม
เจ้าของตามมาเก็บไปก็มีมีอ้าวมี
ก็มีใช่ไหม
มีเหรอ
มี
เออเพราะมันแบบหลุดมาอะไรอย่าง
อ๋
หลงมาใช่
เงี้ย อาจจะเตลิดมาเล่นกับแมวด้วยกันไง
อ
ใช่ใช่
อ่าฮะ
อ๋อเหรอมันก็เป็นแมวจรทั้งหมดเลย
เป็นแมวจรหมดเลยครับ
เออแต่เข้าใจมันเลี้ยงมันก็ตามพวกมันมา
อืม
ใช่ใช่
ของน้องนี่เป็นแมวจรบ้างหรือเป็นแมวพันธุ์
มีมีแมวจรตัวหนึ่งครับผม
เออ
ครับผมก็เป็นตัวแรกที่ผมเลี้ยงก็เอ่อชื่อเกรย์แล้วก็
อืม
อืม
สามตัวที่เหลือก็แมวพันธุ์มาใช้ซื้อแล้ว
ซื้อละ อ๋อเพราะพอเราเลี้ยงเราเริ่มชอบ
อ่า
ใช่เริ่มชอบ
เป็นแมวตัวตัวตัวฟูๆอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่เมนคูนนะผมจะตัวใหญ่ๆผมชอบ
ใช่ น่ารัก
อ๋อ
ต้องยอมรับโอเคละโฟร์มินิทมันก็พี่ต้องเหมือนโดนบังคับดูเพราะอีปามันดูผู้จัดการเจดมันดูฉันก็ต้องแบบว่า
เอา
บังคับดู
แล้วเราก็พูดความจริงกันไปหมดเลย
เราก็ดูเราก็สนุกเราก็ชอบก็บอกไปสิเราก็ชอบดู
ก็เหมือนกูก็ต้องโดนบังคับดูอ่ะนึกออกปะคือมันต้องมาเปิดใช่ป่ะ
อ่า
สนุกไหม
เริ่มจากบังคับ
อ่า
สนุกไหมสนุกไหม
พี่ดูไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เลย
อืม
พี่มนต้องไปดูรวดเดียว
พี่ไม่ดูไม่รู้เรื่อง
อืม
อ๋อต้องดูทีเดียวรวดเลยไง
คือคือผมว่าหลายๆคนบอกอย่างนี้ว่ามันดูแล้วมันมันมันไม่รู้เรื่องเพราะว่ามันจำไม่ได้เพราะว่ามันเป็นอาทิตย์ต่ออาทิตย์ไงครับ
ใช่ครับ อืม ใช่อาทิตย์ที่แล้ว
อืม
อี พี เกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
มันรู้แต่ว่าไอ้เจดเล่นเป็นหมออะไรอย่างเงี้ยรู้แค่นี้มีวงแบบว่าพลังออนไลน์อะไรคืออย่างเงี้ยมันรู้
ใช่ ใช่
อืม
รู้แค่นี้แต่แบบว่าปาล์มเขาจะดูของเขาเรื่อยๆได้ไง
ดูเป็นดูเป็น
ไบเบิ้ลนี่เคยออกรายการแฉ
เคยมาแล้ว
เคยมาเล่าให้พี่ฟังใช่ไหมหนูเคยมาแล้วเคยมาออก
ครับผม รอบที่สามนะครับผมใช่
รอบที่สามแล้ว
อืม
อืม
ที่เป็นคนเชียงใหม่
ครับผมเป็นคนเชียงใหม่
ถูกต้องไหมลูก
ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วไบเบิ้ลเนี่ยคนจะมองว่าคุณเป็นลูกคุณหนูแหละต้องยอมรับว่าครอบครัวโอเคแหละก่อนหน้านี้ถือว่า
อืม มีฐานะละ
มีฐานะ
อืม
แต่ช่วงที่เราโตขึ้นมา
ครับผม
มันไม่ได้สวยงามอย่างที่คิด
ใช่ครับผมก็อ่า สี่ศูนย์ปีสี่ใช่ครับ
วิกฤตปีวิกฤตต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
ผมต้มยำกุ้งใช่ครับผม
ไปกินต้มยำกุ้งพอดีอืม
ก็ลำบากผมแต่ว่าคือ ผมเชื่อว่าพ่อแม่ อ่าคุณตาคุณยายคุณปู่น้าอะไรเงี้ยทุกคนเขาบอกว่าแบบช่วย
อืม
support เพื่อแบบว่าสนับสนุนการศึกษาผมกับพี่ชายครับ
อืมอืม
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเราก็ยังได้เรียนอินเตอร์อยู่
เรารู้สึกลำบากมาในช่วงนั้นจริงๆอายุเท่าไหร่ตอนสี่สี่ศูนย์
ไม่ เพิ่งเกิด
เพิ่งเกิด
<laughs> เพิ่งเกิดใช่
เพิ่งเกิด
ใช่
น้องเพิ่ง
เลยเหรอ
ครับ
ยี่สิบกว่าหนูปีนี้เท่าไหร่
ผมแค่ผมเอ่อปีนี้ยี่สิบเจ็ดครับผม
อ๋อ
ยี่สิบ
คือ
โอ้
เจ็ด
ผมแค่
ก็เพิ่งเกิดเลยล่ะ
อ่า
ตอนหนู
อ่าฮะ
เคยเคยได้แบบแค่เรื่องเล่าว่าแบบ
เออพอดีเลย
คุณแม่กับคุณยายต้องไปขายยำมาม่าที่หน้าแบบพายัพอะไรอย่างเงี้ยครับคือ
เออ
คือผมได้อ่าไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรประสบอ่าการโดยตรงคือแค่เขาแค่เล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม คือเขาไม่ทำให้เรารู้สึกลำบากเลย
ใช่ครับผมใช่
เหมือนทุกอย่างเป็นปกติเขาเขาเน้นว่าการศึกษาสำคัญมากสำหรับเรา
อืมใช่ครับผม
แต่ไม่อืม
ก็คือส่งเรียนอินเตอร์ปกติเลยกับพี่ชาย
ก็มันก็มีแบบ ครูขาดขาดนิดหน่อยแต่ว่าเขาก็พยายามแบบทำทุกอย่างเพื่อจะให้ได้แบบว่าไปถึงไปถึงเขาเรียกว่าอะไรแบบว่าให้จบ
อ่า
ไปเรียนให้จบ
ให้ได้อะใช่
ถูกต้อง
ซึ่งทั้งครอบครัวช่วยหมดเลยเหรอ
ใช่ครับผม
ไม่ใช่แค่คุณพ่อคุณแม่
ใช่ครับผม
คุณน้าคุณอาคุณย่าช่วยหมดเลย
ใช่ครับผม
อ่าฮะ
โอ้โหครอบครัวน่ารักมากเลยอ่ะ
จนมาจบวิศวะอินเตอร์
โอ้โห
โอ้
คิดดูว่าจบวิศวะอินเตอร์
อืม
ตอนนั้นพอจบมาหนึ่งปีแรกช่วงที่บ้านตอนนั้นต้องยอมรับเลยว่ามันไม่ได้สวยงามหรอกมันเรารู้ว่าความลำบากณตอนนั้นมันเป็นยังไง
อืมครับผมตอนตอนที่จบ high school นี่คือรู้สึกว่า อ่าเราต้องแบบว่าหาวิธีช่วยที่บ้านเราก็เลยบอกว่าไปไปรับงานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยไปรับงานติวเตอร์งานแปล
อ๋อหนูไปเป็นติวเตอร์ด้วย
อืม
ใช่ครับผมไปเป็นเด็กบอลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบรุ่น
อืม
เป็นเด็กเลยนะลูก
เด็กบอล
ยังไง
เตะบอล
อะไรคือเด็ก
ก็
ใช่เออคือเด็กบอล
บอล
อ่าอาจจะใช้คำผิดภาษาอังกฤษ
อ่า
อ่าฮะ
คือ ball boy แต่ว่าแบบอ่าใน
อ๋อเด็กหอ
ไม่ไม่คือแบบว่า
ไม่ไม่ไม่อยู่ในสนามเทนนิส
บอลบอย
ใช่ใช่ใช่ไม่เป็น
ป่ะ ก็คือ
อ๋อ
อ๋อเก็บ
น้อง
ไปเก็บ
บอลเก็บ
ไปเก็บบอล
น้องน้อง
ลูกบอล
บอล
แต่ว่าเป็นรักบี้อะผมเป็น
ที่เคลียร์ลูกบอลน่ะ
เออ
ใช่เขาก็จะมีบอ
อ๋อ
บอลบอยอ่ะ
กว่าทัวร์นาเมนต์รักบี้ของมอแล้วก็แบบพอแบบบอลออกไปก็โยนอัน
ไปเก็บบอล เราไปวิ่งไล่เก็บ
อ่
ใหม่แล้วก็
มาเอ
<laughs> ใช่
า
อันนั้นคือได้เงินค่าจ้าง
อ
เด็กบอล
ได้ได้วันละ ได้วันละห้าร้อย
เออได้วันละห้า
โอ้โหเยอะเหมือน
ห้า
ร้อย
กันนะ
ร้อย
ใช่เยอะอยู่เยอะใช่
เยอะเหมือนกันนะเออเยอะเยอะ
ครั้งหนึ่งทำกี่ชั่วโมงไบเบิ้ลครับ
ทั้งทั้งเช้าตอนเย็นเลย
กว่าจะได้ห้าร้อยเนี่ยต้องเช้าเย็นเลยเหรอ
ใช่หกโมงเช้าเพราะว่าเขา match จนแบบห้าโมงเย็นเลยใช่
ก็
อ๋อแล้วเขาเล่น
อ๋อ
คือทั้งวัน
กันตั้งแต่เช้าถึงเย็น
ใช่เล่นกันเช้าถึงเย็นใช่
อ๋อเพราะเรารู้ว่าที่บ้านเราลำบากอะไรที่เราสามารถที่จะช่วยแบ่งเบาภาระได้เราจะทำ
โอ้โห
ใช่คือเป้าหมายของผมก็คือแบบว่าถ้าเขาไม่ต้องส่งเงินให้ผมแล้วแล้วผมแบบโอเคตรงนี้แล้วเงินที่เขาส่งมาให้ผมเขาสามารถไป
ไป support
ไป
ใช้ตัวเองอ๋
ได้
ใช่อืม
อ๋อ ซึ่งตอนนั้นที่บ้านก็ส่งให้ไบเบิ้ลเดือนละหมื่น
อ
ใช่ครับผม
เราก็ขอเพิ่ม
ใช่
แต่ทางบ้านบอกไม่ได้แล้วตอนนี้
ใช่ไม่ได้
ใช่ไหมเพราะว่ามันมีปัญหาแล้ว
มันไม่พอใช้อยู่แล้ว
ใช่
เราก็เลยเริ่มรู้แล้ว
ตอนนั้น
เริ่มเริ่มเริ่มรู้สึกแล้วใช่
ว่าที่บ้านเริ่มมีปัญหา
อ๋
ครับผมใช่
อ๋อ
แต่
ครับ
อเออยังคิดดีเนอะ
ว่าจริงจริงๆหมื่นหนึ่งก็เยอะเยอะใช่
ก็เยอะแต่มันถามว่าในกรุงเทพเราใช้พอใช้มันไม่พอหรอก
ปีหนึ่งใช่ไหมมหาลัยใช่ไหม
อืม ปีหนึ่งใช่คือมันต้องมีมีค่าค่าเช่า
โหไม่พอพี่หมื่นหนึ่งอ่ะ
ค่านู่นค่านี้มันเยอะเนอะ
ไม่พอ
ค่าน้ำเน็ตอะไรเงี้ยอืม
ค่าเน็ตค่านู่นค่าเดินทางก็หมดแล้วกรุงเทพ
อืมใช่
อืม
จริงๆจนในที่สุดเชื่อไหมฮะ เขาบอกว่า เริ่มจากเมื่อก่อนโมเดลลิ่งเนี่ยแหละ
อืม
ใช่มีมีเพื่อนมาบอกว่าเอ้ยทำไมไม่ไม่ลองโมเดลลิ่ง
ไป cast งาน
อืม
ไป cast งาน
น้องก็เริ่มวิ่งจาก cast งานโฆษณาเดินแบบอะไรเงี้ยเหรอลูกเหรอ
วิ่งทั่วเมืองเลยผมจำได้ว่าแบบต้องนั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปขึ้นรถตู้รถตู้ไปลงหมอชิดแล้วก็หมอชิดก็นั่งวินต่อไป
ครับ โอ้โห
ไปรัชดาใช่ไหมเมื่อก่อนเขา
ที่ ใช่ชช่วง
cast แถวรัช
ทาวน์อินทาวน์
นั้นไป
ดาทาวน์อินทาวน์
ทาวน์อินทาวน์
ทาวน์อินทาวน์ใช่ไปบ่อยมาก
ทาวน์อินทาวน์
เออ
<laughs>
อ่า
ทาวน์
ใช่
เรียบด่วน
อินทาวน์
ใช่
เรียบด่วน
รัชดาอะไร
ใช่
อ่าเออ
เงี้ย
เรียบด่วนจะเยอะ
ก็คือ cast ทุกวันไหม
อ่าวันไหนที่เขามี
ทำทุกอย่างที่ทำได้
cast แล้วก็วันไหนที่ผมไม่มีเรียนผมก็ไป cast เลยใช่
อ๋อเหรอก็คือการ cast งานก็เหมือนแบบเป็นการหารายได้เสริมของหนูไปเลย
อืมใช่อยากลองดูว่าแบบเพราะว่าถ้าถ้าได้สักงานชิ้นหนึ่งอะไรเงี้ยผมรู้รู้สึกว่าแบบเดือนนั้นอะแบบอยู่ใช่รอด
เออ มันก็จะรอดแล้ว
งั้น
แล้ว
แล้วได้บ้างไหม
มาไกลไหม อยู่อยู่ที่ไหนอยู่อยู่หอที่รังสิต
รังสิต
โอ้
อยู่มอทอเลย
ไกลเนาะ
แล้วได้ไหม
ใช่
ได้บ้างไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เลย
ไม่เคยได้เลยเหรอ
ไม่ได้เลย
อ๋อ
ถ้าเป็นงาน cast ไม่เคยได้เลยคือได้แต่งานที่เขาแบบว่าจิ้มรูปเขาบอกว่าอ่ามันจะมีแบบว่าที่ไม่ต้องไป cast เขาแค่
มี portfolio อยู่แล้วอ่า
ใช่ครับใช่
อ่าฮะ
อ๋อคือเขาเลือกเลยไม่ต้องไป cast
ครับ
ใช่ <laughs> ดีดีดีกว่าแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้แบบได้แค่งานเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาก็ดีกว่าสิ
ชีวิตหนูมาเปลี่ยนไปตอนคิมพอสใช่ไหม
อ๋อ
KinnPorsche เลยใช่ครับผม
คิมพอสตัวหนูก็ไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองด้วยใช่ไหมหนูเป็นคู่สองใช่ไหม
อืม
เป็นคู่สอง
ลูก
คู่สอง
ใช่
เป็นคู่สองด้วย
โอ้แต่คิมพอก็ดัง
อ๋อ
แต่ปรากฏว่าปรากฏว่าคิมพอสมันเป็นอะไรที่แปลกคือมันดังหมด
ทุกคน
มันดังหมดเลยใช่
มันดังหมดจนเป็นปรากฏการณ์อะ
อืมใช่ครับรู้สึก
อืม
ตอนนั้นมันเปลี่ยนชีวิตลูกไปเลย
เปลี่ยนเลยครับผมรู้สึกว่าโชคดีมากเพราะว่านอกจากที่แบบมันมันดังแบบประสบความสำเร็จแล้วผมเจอสิ่งที่ชอบด้วยก็คือการแสดงแล้วแบบเรา
อืม
อืม
เรารู้ตัวว่าแบบเออเราอยากเป็นนักแสดงต่อไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม เรื่องแรกมาคินพอช
เรื่องแรกเลย
เรื่องแรกเลย
เรื่องแรกเลยโอ้โหโชคดีมากสำเร็จ
ใช่ครับผม โชคดีมาก
อ๋ออันนี้คือเป็นเรื่องที่สอง
ขนาดนี้สุดยอดเลย
ใช่ครับผม
เรื่องที่สอง
ขอให้เจดเล่นละครมากี่เรื่องแล้ว
เจดเล่นมาสามสิบห้าไหม
โอ้โหนับไม่ถ้วน
ประมาณได้อยู่นะพี่
เยอะมากนะ
เท่าไหร่นะสามสิบ
สามสิบห้าเรื่อง
สามสิบเจ็ดสามสิบ
ผมว่าหรอถึงถึงอันนี้คืออันนี้คือ
ในสคริปต์บอกสามสิบห้าเรื่องเจดเล่นมาแล้ว
โอ
ผมผม้ว่าเป็นไปได้ครับ
พี่เจด
แบบรวมซีรีส์อะไรเงี้ย
ต้องเรียกพี่เจดแล้ว
เล่นพี่เจดนะ
เล่นเยอะกับพี่
โอ้พี่น็อตพี่น็อตรบกวนพี่น็อตกี่เรื่องครับ
โอ้
ก็สี่ห้าเรื่องเองอ่ะ
ก
อ๋อสี่สิบ็ห้าเลยครับ
สี่ห้าเรื่องแล้วนะ
เนาะ เนาะ
เออ
นะฮะ
ก็คืออ๋อนี่เป็นเรื่องที่สอง
ครับผม
ก็ถือว่าได้ตอบรับความสำเร็จชีวิตหลังจากวันนั้นมันเปลี่ยนไปยังไงบ้างลูก
อืม
คือมันมันเปลี่ยนไปตรงแบบว่าทุกอย่างที่ผม คือผมมองว่าแบบว่าทุกอย่างที่ผมทำน่ะมันมันมันใช่แล้วแหละ
อืม
อืม
อ่าเหมือนแบบตอนนั้นใช่มาถูกทางแล้วเพราะว่าตอนนั้นก็เราลองหลายหลายสิ่งหลายอย่างแล้วแบบเป้าหมายก็คือแค่แบบว่าช่วย
มาถูกทางแล้ว อืม
support ตัวเองแต่ว่าพอเรามาเจอแบบ passion ผมก็แค่รู้สึกว่ามัน มันมีแบบว่าเส้นทางชีวิตที่ชัดเจนแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย
อื
อืมแล้วมันก็
ม
ครับใช่
ให้โอกาสหลายๆอย่างในชีวิตมากมายเนอะ
มากเลยครับใช่ครับ
จนมาถึงวันนี้อืม
ครับผมพอมารับบทนักแสดงก็มีความสุขละ
ครับผม
มีความสุขใช่
เวลาทำงานแล้วมันรู้สึกได้เลย
อืม
อืม
ว่านี่แหละคือเวของเรา
ใช่ครับ
อ๋อ